สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่น Wraith นะครับผม ไม่ใช่สอนดิ เป็นแค่ไกด์เฉยๆแบบ quick quick guide สำหรับคนที่แบบแบบเข้าไปหน้าเลือกตัวแล้วไม่รู้จะหาอะไรเล่นดีอ่ะ ก็นี่เลยตัวนี้เลย จัดมา โอเค passive skill นะฮะ voice from the void ก็จะได้ยินเสียงแบบประมาณแบบ
Grenade, get out of there. Not sure. I think someone's targeting me. Sniper, move.
เจ็ดเป็ด
อ่า แบบนั้นอ่ะ อืม นั่นแหละ โอเค ต่อไปครับ tactical skill นะครับ
Phasing.
อ่า เป็น skill ที่เรา fade แบบว่า fade หลบ หลบแบบหลบอะเออใครไม่มีใครยิงเราได้นะ แต่ข้อเสียของข้อ มันไม่สามารถเปิดประตูได้นั่นเองนะ เอาใหม่นะเขีย
I'm joking. Stop! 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 Ah! Stop! Stop the brake! Stop! Stop! Stop!
อ้าว โอเคนะ ที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะ Ultimate Skill นะฮะ ซึม ใช้คู่กับ
Setting a portal.
skill Q ได้นะวุ้มนี่ มันจะทำให้ skill Q ไม่ต้องร่ายนะครับผม
Portal placed.
แล้วก็ทำให้การแบบยืดระยะของ portal ได้อีกด้วยนะผม อ่า เป็นไง สุดยอด นี่แหละ สุดยอดเลย แล้วเราก็จะเข้าไปใน portal ซึมอ่าพี่เกม โทษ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 โอเคจังหวะนี้คือผมยิง Mirage low ผมใช้ portal นะครับ เข้าไปหลอย Mirage พอหลอยปุ๊บ ผมโดนยิงหลังใช่ไหมผมก็กลับเข้าไปเว้ย อ่า ทีนี้ผมก็มาเจอบาทาว แต่ผมก็พอยิงสู้ๆได้ ผมก็ยิงนะ ปุ๊บ เห็นปะมันจะเหลืออีกตัวหนึ่งคือจิบบี้ ที่กำลังชุบ Mirage อยู่เว้ย แล้วก็มีเวลาฮิว แล้วผมก็ฮิวเสร็จ ผมก็ไปยิงที่ Mirage ที่เป็นเศษ โอเค โอเคนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็เป็น quick guide นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะ อยากดูอะไรที่มันได้สาระ ไม่ได้ไม่ได้สาระหรอก ขอโทษ นั่นแหละ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า บาย